สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุลกนะคะมาเนี่สิบพาพี่น้องมากินผัดกะเพราน้ำกันชีวิตของคนเมืองนอกพี่น้องเอ,อ้ยชีวิตของคนเมืองนอกเส้ยผัดกะเพราก็ถือว่ารู้นะจะบอกไว้ก่อนไม่ใช่ว่าอาหารนั้นนะรู้นะน,น,นี่ะบอกไว้ก่อนมาแต่มาสิหากินเลยง่ายๆกะเพราก็ต้องเป็นกะเพราฝรั่งจับเป็นกะเพราไทยด้วยพี่น้องเออ กะเพราฝรั่งช่วงเนี่ยผมมีกะเพราไทยแล้วกะเพราไทยกะแพงเนาะเขาก็ไปไลยซื้อมากินกินกับพราฝรั่งกับจะคิดกันพี่น้องก็จะหั่นหั่นหมูใบเนี่ยพี่น้องมาลองเบิ้งแล้วก็จะหั่นหมูไว้เนาะให้พี่น้องได้เพิ่งนมกันก็จะหั่นเขาบอเอาหมูบดเก็บเอาหมูอันนี่เอาหมูเป็นชิ้นมาหั่นหั่นเอาเนี่ยพี่น้องจะหั่นสี่ละหั่นเป็นชิ้นๆเราจะพาทุกพ่อใหญ่กินน้ำ เพิ่นจะกินบาบุ้นเหรลองถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นมาหอดก่อนจังสิถามเพิ่นเราไปทั้งนอกเนาะกัสิไปช้อปปิ้งทุกไปหาเดิมเหล่าเดิมหยังเพิ่นตามภาษาบ่ไปพี่น้องฝนตกมัดมื้อเลยฝนตกจ้ะโอ้ยก๋อยละนายก๋อยหั่นประมาณนี้ล่ะพี่น้องหั่นประมาณนี้ผัดเป็นนี่เอาเนาะประมาณนี้หั่นประมาณนี้ซอยบ่แม่นหั่นนอกก็เอิ้นซอยแม่นบ่ เห็นบางๆอันเอาไปเห็ดงานน้ำจ้าห่อไปเห็ดงานน้ำสี่ละพี่น้องเอ,อ้ยยูนี่กระเทยวกไปเวียนมากก่จังสี่ละจะพูเ้เญิงแล้วจะกินหยัง่งบุเบึงแล้วจะกินหยัง ไมไปสื่อของนมมาอีกวัาานนี้ยาเด้อเก็บเกี่ยายแล้วอันโต๊เพิ่นเพิ่นกะเก็บไปเด้อเป็นนีเพราะว่าจมนะ,เ,ะเพิ่นก็บเก็บไรเด้อโตอเพิ่นโตมอง่นเอกสงเอกสารเพิ่นอ่ะนะเก็บแน่แล้วเก็บหลายแล้วล่ะแต่ว่ายเมดเลยแหละนั่นแหละเป็นเก็บก็่ด,ดีไป ต้องให้มีการบ่นเกิดขึ้นอย่นั้นพี่น้องก็ี่หั่นประมาณนี้เป็นชิ้นๆเนาะ้อยประมาณนี้ฝรั่งก็เอิญหม,มูเหนียวหมูวพวกฉบเนาะหมูสามชั้นน่ะแหละพกเบลลี่หมูสามชัน้นเป็นบุละ่ะหมูเป็นสามชัน้นนั้นเป็นสองสันมีสัมมันกับเนือ้อกระดูกไปใส่แล้วบ่มีกระดูก Mà hành đôi cân nè chú khá Đó là phí nọ Mà hành đôi cân nè chú khá Bên này Ôi, ướt chú <laughs> Thôi, bố khai kín, bố ca kín rồi nè Dạ, kín nhu tí bố Để mùa lâu xịt lông bông Xoay chụp xin Ôi, ơi có bên ta xẹp nhu Tao không Để thầy bông đưa cả ma Bố lăng ma เกิดเป็นมาเป็นสื่ออีย่างมาเน่ขอใจให้ไปนอกได้เบิ่งพร้อมาคอยนี่ยละ้อมพ่อกันเลยมาเป็นสื่ออย่างมาเน่อย่าบอกมีขนมอีกนะพนใยญ่ายมาแล้วปีปนอกได้ดอกไม้ได้ดอกไม้พราะว่าเมียจบมือคืนได้ดอกไม้จ้าจน,นี่เคิพีดกับมาันวาเฮดพีกดกับสืส้อด,ดอกไม้มาให้เมีย อนี้สวัสดีครับเุสวัสดีครับสวัสดีครับแม่จุมมา้นิ่ได้ดอกไม้จ้านี่แหละได้นี่พี่น้องได้อันกระเพากะเพาฝรั่งได้กะเพาฝรั่งสองใบสองถุงเนี่ยฮามัสจากบนมาซูฮามัสเออหกสิ้เพนซ

go in the microwave and it steams. Put your yeah, stuff yeah, on yeah, there yeah, yeah, yeah. and steam. I know, I know. Oh, microwave, steam. Mm. Conditioner. Oh, don't put it in here. Shampoo. No, no, conditioner. Not no conditioner? You asked for conditioner, right? Yeah, conditioner. yeah, yeah. Oh, conditioner. Yeah. Okay, okay. Yeah. Conditioner. Potatoes in the tin. Very, very good. We have a lot of potatoes in the tin. Go away. That's it. Back to back. I need to put that one back here. That one. Take hey, that one. That properly. Put in a pocket. And leave your phone on here. Leave your phone on here. <laughs> so oh, late. Oh, five minute pop down. Left hand minute pop. A Lily. So late, I can't pin out my little chibbit. Leave that on the table. นี่แหละซื้อมากกตัตกกมาให้เมียเห็นสิก่อนพี่น้หนูรังเทือนนะเราไปช้อปปิ้งกับมานะก็เลิกงานสายก็เลิกงานคทำก็เลิกงานเดิกสามทุ่มสี่ทุ่มขันพระว่าเราเห็นงานแค่สามเมืองเนาะเราเห็นงานแค่สามเมืองเราไปช้อปปิ้งกันแล้วก็จะกล้องไม่นี่ยละให้เมียเห็น <laughs> ยินฟังเมียเบาหนังเด็ดเ <laughs> <laughs> ด็ด <laughs> น้ำโชคเดะน้ำโชคเดะลังเทือน ไปช้อปปิ้งกลับมากลกองไม่นี่หลายเมียเห็นก่อนจังสิเก็บบ่เก็บเด้ต้องให้เมียเห็นนําไม่เห็นแล้วจังสิเก็บบ่แม่นว่าเก็บเลยนะบ,อบ,อบ,อบอ่บ่บ่จ้ะให้เมียเห็นก่อนจังสิเอาไปเก็บกระสันบ่เก็บทีไม่นี่ล่ะบ่อยากจมอันนี้มันมีหลายแล้วพี่น้องก็ไปจุมจ่มกี่ครั้จมเอ่อแล้วบานกูดเดบันนนึงบ้ากูโดนตั้งบนท็อปฟอร์ดไอ้ที่ cái cái ok oh no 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 this one conditional okay, oh anh đi em dẹp pha nơm lืม sẽ phải ไว้ anh em dẹp pha anh em น้ําส้มพี่น้องน้ําส้ม ดีบ่มีขกน,นมมานี่บ่มี่เพราะวา่าซื้อดอกไม้มาห้แม่แล้วเม่จ <c> ม <oughs> เมื่อคืนซื้อดอกไม้มาห้แม่แเม่จมฝรั่งจะเป็นสีเป็นนามก็นไว้ยังปิดนะกันว่าเหนยังปิดก็นจะซื้อดอกไม้มาห้ขอโทษนะที่รักกันอย่างเงี้ย เห็ดไข่ดาวไปกินก้อนพี่น้องเห็ดไข่ดาวไปกินก้อนจักหน่อยนึงจักใบนึง่งบ่แตกเออดีมากอันพ่อหญ่เราบ่กินพี่น้องกอนไหนว่าสิกินหมูเนาะเราบ่กินนี่ยแหละพี่น้องสายเห็ดที่ว่าเป็นยังไงก็บ่เฮ็ดกับข้าวให้เรากินเดี๋ยวก็สิเล่าพี่น้องฟังเนาะแบบหน้าเนาะว่าเป็นยังข่อยบ่เฮ็ดกับข้าวให้เรากินสายเห็ดยังก็บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดให้เพิ่นกินน่ะพี่น้องอยากเฮ็ดอยู่ จะเป็นยังขออย่าไม่อยากเห็ดเดี๋ยวจังสิเราเนะาะมาเป็นแน่ใดเห็ดไทเจียวเห็ดไทดาวก่อนจะเป็นน้องตั้งไปนึงกินกะปัตรกะเพาหมูกันแล้วแล้วจ้าพี่น้องนะหมูแล้วแล้วเ <c oughs> ดีย๋ยวให้เบิ้งหมูกันหนีหมูเลยใดหลายแต่ก่อนมาสิบว่าดดหลายนะพระอพันหญ่ยยสิกินหมูน้ำบัดนี้พ่อมาหอดเราพ่กินหมูไปกัน บอกกินหมูแล้วสิกินอย่างอื่นกินนั่นเพิ่นก็เลยกินปอเปียเพิ่นปอเปียอันซื้อมาจากร้านจีนน่ะเนาะปอเปียอันเป็ดเพิ่นนะนะที่เพิ่นใส่ทวงอกหลายๆอย่นะแต่ข่อยบ่ค่อยมักนั่นนั่นก็กินปอเปียอันหมูเห็ดมาให้นั่นล่ะเพิ่นซื้อบ่รู้มั้ง่ปอเปียนั่นก็มีอยู่แต่เพิ่นก็ซื้อมาแล้วเนาะเพิ่นก็มักเพิ่นซื้อมาแล้วกต่แล้วแต่เพิ่นกินนั่นก็กินโรสบางสิ่ง แต่ละก็เลยเดี๋ยวสิเราต้องไปยังก็บเบย์ได้วเรากินกับอยากให้เฮ็ดไปกินก็กันนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าสาเห็นยังกับเบย์เดี๋ยเรากินน้ำกับเขาแต่กินซีก็ดีกันแล้วพี่น้องกินไปกินมันกับมีคามสุกดีต้องไม่อยากก็นกินสุกเลยจ้ะไข่ดาวไข่ดาวจาพี่น้องใบหนึ่งเห็นไปกินกับผัดกะเพราเนาะก็เิผัดกะเพรา ข้สิผัียบกะเพรากินแล้วก็้าวต้มจืดไปแล้วพี่น้องนี่ยข้าวต้มจืดไปแล้วนี่ต้มจืดกินอันแนวเผ็ดกะเจมีของอันสดน้ำน้ำพี่น้องก็ต้มจืดไข่กับอันหัวใจเท้าหัวใจเท้ามันเสือมาโดนแล้วก็เลยมันก็สิเป็นเหนียวเนียวจักนอยกะว่าเป็นยังกินได้เขากินดิบเขาก็ยังกินเนาะหัวใจเท้าก็ได้เนี่ยกะเสีัดกะเพราเผ็ดจักนอยบ่น้อยอะไรเติบ น้อยดับไล้เจอไปน้อยเลยขั่วพริกแต่บ,บนต้องไยังเปนจิตจามกวใช้บักพี่แข็งพี่น้องแต่ว่าใช้บักพี่แข็ง,งไม่ได้สิแซ่บ บางเป็กพญ่จิดายามว่าจัาทร์พญ่แล้วคอยเจอกติจามด้วยกันอู้ชุนลงไปจา้านี่คอยเฮ็ดที่เบียวเลยเพราะว่าห้าออกเอานันเม่ล้วเนาอย่างนัน้นใหม่ พ่อเขาน้ำพี่น้องห่อเข่าไปเห็นงานแันย้ำเอาไปอุ่นน้ำมัโควิบฟารังที่สิดจามแท่สะละสอยบอดได้ <c oughs> ช่วยไม่ได้นะคะกับข้าวไทยกับข้าวมันกับข้าวประเทศไทยประเทศมันนี่พี่น้องผัดหมูผัดกับข้าว ไยหั่นบางๆพี่นองหั่นบางๆตอนแรกคือสิเป็นตาเผ็ดเนี่ยคือพอเป็นตาเผ็ดเลยเห็นป่ะไ่จามกันได้จามเองได้แบบนี้ หลหลเดี๋ยวคนสีบอ,อกซูฟังมาเป็นยังจะเม็ดก็เก่าสุกเป็นใยกินนะห็ดเป็นบางเพื่อบ่ได้ไปเห็ดตลอดเนาะทำเป็นบางครั้ง สาเหตุอะไรนก็ต้องมีสาเหตุอะเนาะน้องหอมบอชุน <laughs> ชุนพี่น้องเอ้ยชุนอันใส่ผงวิเศษก่อนพี่น้องรับตาดเด้อใส่ผงวิเศษก่อนนะคะ không biết xẹp, nói nỗi ăn rỗi, nỗi say mạc ăn rỗi xẹp say con chắc noi, nhìn con pha say cả gì say อันนี้น้ำตาลจ้าบะแม่ของมิเศษคนนี้อันนี้น้อง,องพี่น้องคณะใส่ลงไปซอยกันสมัยก่อนบะมีอันนี้กับกับว่าแสบได้นอกกับเขาสริงนะกับสมัยสมือ คันโมไซคมันควบเครืงมันก็บเสียบได้เนาะคันโมไซคมันควบเพลิงมันก็บเสียบสมัยก่อนก็ว่าอุ้ยคนแนวก่อนสมัยก่อนมาเห็นมีแนมูนีเลยแมนยูสมัยก่อนสมัยนี้คันโมไซคมันก็บเสียบตะกี้ก็คือตะกี้สมือกับบอกขึตะเกาอุ้ยหมดแล้วใส่หมดซะข้าสิเข้มสิล่ะอย่าเค็มนะคะ กะเพรากับสนะิใส่น้ำปลาดิฉันเก่ากันก็คิดว่ามีกี่บาทน้าเส่นส้น้ำปลานิดนึ่งยังไม่ได้กลิ่นน้ำปลาหอ,หอ,นะอมๆเนาะตาแสบเลยพี่น้องนี่ก็กับข้าวหม้อใหญ่ ปุ่ใหญ่จะประจามตาพี่น้องข่จามเองปุ่ใหญ่จะประจามมิซิลีประจามเองมันเอ่แล้วเราจะพี่น้องก็บติใส่กะเพราเนาะพี่น้องบังกะเพราเบินกะเพรากะเพราใยเดี๋ยวกะเพราควายเดี๋ยวบ้านเราเอินกะเพราควายเนาะพี่น้องโทษที่เนาะกะเพราใหญ่นะโอ้เป็นู้เนาะใส่ลงไปให้มันหอมๆ จะมีตัวคนก็ไม่ได้รู้ว่า,าลืมยังนะอ็ก็เห็ดทอดตะไคเ็ดได้ทำวพนที่เราทำเป็นนะคะอันสมผัสจะเผางานวัดระดับนี้อันสาเหตุเกิดจากพอยายแล้วก็กินหมูน้าแล้วกินอย่างอื่นนี่แหละมันาก็เลยหลายธร,มมารรมดามักเสิบหลายสิ่นะพี่น้องธร,รรมดามักสิบหลายปานีดอก ขันว่าห้าหันแล้วอนีนางล้วจะไปใส่ชองฟีตไปมันก็บรแเ่นนะนอกจากข้าว่าท่านไหนหันได้ท่านไหนอย่างข้าออกมาแล้วออกจากตู้เย็นตู้นั่นมาแล้วนี่ล่ะพี่นเราไปตากินบอสซิมือจัง่อยหอมบอชิมดูหน่อยหนึ่งนะคะเกือบเค็มอืม้ม แต่กระซ้างต่อเกือบเข้มติดเกือบอยู่กันบอค่าเกือบมันเข้มจะผาใส่้ย่างลงไปรดจำโมได้เราใ,รใส่ย,ย่างนั่นแนเกือบเข้มแซ่บด้จ้าทำเองกินเองนักเลงพอผัดกะเพราจา้าผัดกะเพราหมูเนาะเห็ดไบไปกินโรงงานน้ำกับกินอยู่นี่น้ำนาพี่น้องเห็ดเองกินเองจ้าพี่น้องนี่แหละ จังไดกะขอบคุณในหลายพี่น้องเนาะขอบคุณในหลายพี่น้องเองเขามาเบิงนะ่งเนาะจังไดกะเห็ดพอที่ห้าเห็ดใดพอได้กินพี่นอ้องเขาก็ไปไดนไปเห็ดว่าต้องใช้สูตรนี้สูตรนั้นสูตรนี้เพาบว่เป็นยาอน,นันต์เพราเป็นเย็ดพอได้กินซื้อๆนี่แหละนี่แหละอันขอบคุณในหลายพี่น้องสำหรับเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้กับช่องแตนทราเวลเลอร์ er คนนันทาน,ทานพี่น้องโอ้ยลืมอย่างหน,นึ่งนี่นี่ได้ขนมนี่มาก นี่พอ่ใหญ่มันนี่ได็ขนมนี่มากนี่เปิดพร้อมแล้วมันนี่เด้ถุงมันนี่ได้กกล้องนี่โอเคนะคะสวัสดีค่ะ